โอเคครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel NUNI นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการสุ่ม Diamond Royale นะครับโหลดเข้ามานะ นี่ก็เป็น Diamond Royale ใหม่จอมวายร้ายแวมไพร์นะ เหลือเวลาอีก หก วันนะครับสำหรับตู้ Diamond Royale นี้ และเรามีบัตรอยู่ ยี่สิบสาม ใบนะ และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ หมุนทีละสิบครั้งครับผม จัดมาเลยครับผม ได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห รองเท้ากับตั๋วทั้งนั้นเลยนะครับ สิบครั้งที่สองครับผม จัดมา ของดีต้องมาแล้ว โอ้ ของม่วงทั้งนั้นอีกแล้ว เฮ้ย เราได้อะไรเอ่ย โอ้โห ได้รองเท้าเจ้าพ่อ กดตกลงครับผม เรียบร้อยครับ เกลือครับผม ได้รองเท้าเจ้าพ่อมาหนึ่งคู่นะ กดตกลงครับผม รับของฟรีไปก่อนเลย แล้วก็เหลืออีกสี่ใบนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการหมุนแยกกันนะครับผม จัดมา เรียบร้อย ครั้งที่สอง ของม่วงครับ โอ้โห เป็นกองไฟนะ ครั้งที่สามครับผม จัดมา ของม่วงอีกแล้ว กองไฟอีกแล้วครับผม และครั้งสุดท้ายนะครับ ทำการหมุนไปเลย โอ้โห เรียบร้อย เป็นนาฬิกาตรวจจับนะครับผม สำหรับวันนี้นะ เราก็ได้ของเกลือไปทั้งนั้นนะครับ และคะแนนลัคกี้เรามีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ เป็นเลขที่สวยงามมากนะฮะ และตู้นี้ก็เหลือเวลาอีก หก วันเท่านั้นนะครับผม สำหรับ Diamond Royale จอมวายร้ายแวมไพร์นะ หมดเขตวันที่ แปด นี้นะครับผม สำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็อยู่ในหน้า Lucky Royale นะครับผม แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็ได้ออกไปแล้วนะ ผมก็ได้ทำการหมุนไปแล้วนะครับผม ก็เป็น skin ปืน บาเลส เอ็ม แปดสอง บี นะครับ ความชั่วร้ายของแวมไพร์ บวกเจาะเกราะสอง บวกความเร็ว reload หนึ่ง ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะฮะ สำหรับ skin นี้ก็หมุนไปแล้วแต่ไม่ได้ก็ แล้วก็ลืมอัดคลิปด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่เสียดายมากนะครับผม เพื่อนๆท่านใดมีก็เอามาโชว์กันได้นะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม และเพื่อนๆก็คงจะเห็นเลขบัตรการีน่าที่ซ่อนอยู่ในคลิปนะครับผม คลิปนี้ก็มีแจกอยู่หนึ่งใบนะ ก็ จับตาดูกันดีๆนะครับผม สำหรับใครที่ได้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ และคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย